หนูโดนแม่ดุละ
โดนดุเหรอทำไมล่ะ
หนูสมควรโดนแล้วลุงก็รู้จักหนูนี่
เฮ้ยแม่เธอนี่เย็นชาไร้หัวใจซะจริงๆเลย
พวกหมอก็เป็นงี้ล่ะหมอกระจอกอย่างหนูมีแต่สร้างปัญหา
กระจอกที่ไหนกันเล่าแค่ใจดีเท่านั้นแหละ
ว่าแต่คุณลุงรู้อยู่แล้วเหรอคะ
อะไร
6238เนี่ยมาอยู่ที่นี่ด้วยล่ะ
จริงเหรอ
ไม่รู้เหรอคะ
ไม่รู้เลย
คุณพัสดีทำแบบนี้ไม่ใจดำไปหน่อยเหรอไม่ต้องดูให้แน่ใจเหรอว่านักโทษกลับเข้าสังคมได้ไหมหลังพ้นโทษน่ะ
นั่นไม่จำเป็นหรอกนะแค่เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพวกเขาหลังปล่อยตัวก็พอแล้ว <laughs> อ้าวมาโน่นแล้ว
ไหนว่าไม่รู้ไงไปชนตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้หรอกก็แค่โทรชวนมากินมื้อเย็นแล้วเขาว่าทำงานที่นี่
ก็ไหนบอกว่าห้ามหนูมองหรือว่าคุยกับเขาไง
ตอนนั้นก็ตอนนั้นตอนนี้ก็ตอนนี้ดิ
เฮ้ยไม่สนแล้วหนูไปละ
เอาชียอง เฮ้ยเดี๋ยว
มาแล้วเหรอคะอาจารย์หมอ เชิญทางนี้ค่ะ
เอาว่าไงคุณหมอชา <laughs> เชิญครับนั่งก่อนสิครับ
ทำไมสุภาพจังครับนี่เมาแล้วเหรอครับเนี่ย
อะไรแล้วแต่เดี๋ยวจะเมาแล้วมาชียองนั่งลงก่อนสิ นี่คังชียองสุภาพกับหมอชาหน่อยอย่าหยาบคายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
หยาบคายเนี่ยนะหนูทำอะไรเล่า
ก็เธอว่าเฮ้ยไอ้บ้านี่คิดว่าเป็นใครกันน่ะแบบเนี้ย
คุณลุงอะ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิวกดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ